สวัสดีคร
คั่ะ
บ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับพี่ตาล
สวัสดีค่ะพี่เอ
กลับมาพบกันอีกแล้ววันนี้
ค่ะมีสาระดีๆมาฝากเช่นเคยวันนี้เรามีอะไรคะพี่เอ
ใช่แล้ว วันนี้อยากจะให้พี่ตาลมาแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงว่า วิธีการเก็บเงินให้อยู่ทำยังไง อันนี้ตัวผมเองก็มีปัญหาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำยังไงถึงจะเก็บเงินให้อยู่ โอ้โหบางทีหาเงินได้ แต่เก็บไม่อยู่
อืม
พี่ตาลมีวิธีอะไรแนะนำ
ค่ะ พี่ตาลวิธีเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกท่านผู้ชมก่อนท่านผู้ชมจะงงว่าเอ๊ะทำไมพี่ตาลมาแนะนำวิธีการเก็บเงินเพราะว่าพี่ตาลเนี่ยเป็นคนที่สำเร็จเรื่องการเงินมาแล้วนะคะก็คือการเป็นคนที่มั่งคั่งขึ้น4 ปี 400ล้านนั่นแหละ
ครับ ใช่ ถูกต้อง จ้ะ
นะคะวิธีการเก็บเงินให้อยู่ง่ายๆเลยนะคะวันนี้เรามี3วิธีด้วยกันวิธีแรกนะคะพี่เอก็คือว่า ก่อนที่เราจะควักเงินออกจากกระเป๋าเราต้องเตือนตัวเองก่อนว่าสิ่งนั้นอ่ะมันจำเป็นหรือเปล่า
ครับ จำเป็นหรือเปล่า
จำเป็น ต่อการใช้ชีวิตของเราไหมหรือเราแค่อยากได้มัน
แค่อยาก แต่คนส่วนใหญ่ใช้เงินเพราะความอยาก
อยาก
อยากนู่นอยากนี่อยากนู่นอยากนี่นะครับ
แต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นหรอก
มันไม่จำเป็น
แค่อยากเฉยๆนะคะดังนั้นเนี่ย
ใช้เพราะความอยาก
ถือกระเป๋าไว้ก่อนจะควักเตือนก่อน เอ๊ะจำเป็นไหม
จำเป็นไหม
หรือว่าอยากถามตัวเอง
หรือว่าอยาก
ถ้าอยากก็ดึงกลับใส่กระเป๋าซะ
ถ้าอย่างเช่นว่าน้องๆพี่เอคะเลี้ยงข้าวหนูหน่อยอย่างงี้
นี่มีบ่อยเหรอ
จำเป็นป่ะพี่จำเป็นไหม
ไม่ต้องเลี้ยงหรอกให้มันหากินเอาเอง
จำเป็นนะ โตๆกันแล้วหากินเองได้
โตแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นความอยาก
เป็นความอยากสนองกิเลสตัวเอง
ไม่ได้เป็นความจำเป็น ไม่ได้เป็นความจำเป็น
ไม่ใช่ความจำเป็นนะคะ
ครับข้อแรก
อันที่สองก็คือ อะไรนะเมื่อกี้
อันที่สอง อันที่สองกำหนดการใช้เงิน
กำหนดใช้เงินต่อวันบอกพี่เอไปแล้วนะคะก่อนที่จะมาถ่ายพี่เอถามมาก่อนแล้วว่าก่อนจะ เก็บเงินให้ได้เนี่ยอันที่สองคือว่าเราต้องใส่ในกระเป๋าไว้
ใส่ไว้เลยว่าจะใช้วันละเท่าไหร่
พี่เอมีค่าแรงขั้นต่ำมาละ 150 บาท
150 บาทครับท่านผู้ชม150 บาท
ใส่กระเป๋าไว้
ใส่ไว้
ใช่หมดก็คือหมด
ขอเพิ่มไม่ได้แล้ว
ขอเพิ่มไม่ได้แล้ว
ก็คือใส่ไว้เลยว่า
บังคับตัวเองไปเลย
เรามีสิทธิ์จะใช้เท่าไหร่เอาแค่นั้นเลย
มีสิทธิ์แค่นี้เพราะว่าสมมติบางคนมีเงินเดือนน้อยนิดใช่ไหมคะถ้าเราไม่กำหนดต่อวันเนี่ยก็ต้องหารมาเลยหาค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเท่าไหร่หารต่อวันเลยแล้วก็ใช้แค่นั้น
หารต่อวันไปเลย
มันก็ทำให้เรามีเงินเก็บได้
บังคับตัวเองว่าจะไม่ใช้เกินจากนี้แล้ว
ตัวเอง ใช่
เมื่อกี้ครับท่านผู้ชมก่อนที่จะถ่ายรายการคุยกันนอกรอบพี่ตาลบอกว่าก่อนจะมีวันนี้ได้พี่ตาลใช้เงินวันละ20 บาท
20 บาท
พี่ตาลเล่าหน่อย20 บาท
ถูกมากเลย
20 บาทท่านผู้ชมใช้อะไรอะผมไม่เข้าใจ20 บาทพอเหรอ
ก็ 20 บาทเนี่ยเราไปทำงานใช่ไหมคะก็กินแต่ข้าวกลางวันไงสมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวก็ชาม15 บาท20 บาท
กี่ปีที่แล้ว20 ปี
ไม่ถึง
ไม่ถึง
หน้าฉันไม่ได้รับขนาดนั้น
10 ปี10
ก็
ปีประมาณนี้
ประมาณ10 ปีนะคะ
20 บาทนี่
ใช้เงินวันละ20 บาทเอง
กินอะไรได้อะพี่ตาล20 บาท
ก็กินอาหารกลางวันอย่างเดียว
ขนม
กาแฟจำเป็นไหม
กาแฟก็ไม่จำเป็นไม่ต้องกินก็ได้
ขนมจำเป็นไหม
ก็เป็นความอยากอ่ะ คงไม่จำเป็นไม่จำเป็น
นั่นแหละ สิ่งที่จำเป็นก็คือ
ข้าวกลางวัน
ข้าวกลางวันให้อิ่มท้องแค่นั้นเอง
แค่นั้นพอ
แค่นั้นพอ
ข้าวกลางวันอย่างเดียวเลย
ที่เหลือไม่ต้องไปกินมันไม่จำเป็นต่อร่างกายไม่มีประโยชน์เลย
20 บาท ก็เลยกินแค่ข้าวกลางวันอย่างเดียว
20 บาทนั่นแหละ
20 บาทใส่กระเป๋าไว้เอาแค่นี้พอ
ใส่กระเป๋าไว้แค่นั้นพอ
โอ้
เห็นไหมมันก็ทำให้เราเก็บเงินได้ไงมันไม่ยากนะอยู่ที่ใจเรา
20 บาทพี่ตาลยังอยู่ได้เพราะฉะนั้น150 บาทของเอก็น่าจะโอเคนะพี่นะน่าจะอยู่ได้
ก็อยู่ได้ก็รอดมาจากวันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้
น่าจะอยู่ได้ 150โอเคเนี่ย
น่าจะอยู่ได้ใช่ สุดท้าย
สุดท้ายข้อถัดไป
วิธีที่3ก็คือว่าสารพัดบัตรสารพัด
E
E
E นู่น E นี่
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแหละ
เฮ้ยบางอันมันไม่มี E ที่ไป E ใส่แล้ว
เอาเราโอเค ตัดออกให้หมด
ตัดออกให้หมด
อย่าเอามาใช้ในกระเป๋าเพราะว่าเวลาที่เราถือบัตรเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามีอำนาจเราก็จะรูดรูดรูดโดยไม่รู้มูลค่าของมัน
ไม่รู้ตัวเองเลยว่า
ไม่รู้ตัวเอง
มีเงินพอหรือเปล่ารู้แต่ว่า
ใช่
วงเงินกูเท่านี้กูมีสิทธิ์รูดเท่านี้กูรูดหมดเลย
ใช้ได้ รูด เปิดสิ้นเดือนมาก็ลมใส่
อันนี้เรื่องจริงครับท่านผู้ชมเพราะว่า ค่าแรงวันละ150จะไปทำอะไรได้มากบางครั้งก็รูดไปก่อนวะรูดไปรูดไปสิ้นเดือนโอ้โห
ความลับเปิดวันนี้แล้วนะคะน้องจอย
ส ลิปเต็มกระเป๋าเลยครับคุณจอยครับตามไปดูได้
ใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยบัตรเครดิตมันเหมาะสำหรับคนที่มีวินัยทางการเงินนะคะถ้าเรายังไม่สามารถบริหารจัดการเงินได้ดีเอามันออกซะ
ครับ
อนาคตเราใช้มากเราจนมากเพราะเราเอาเงินในอนาคตมาใช้นั่นเองนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าตัวเองยังไม่มีวินัยพออย่าเพิ่งไปใช้บัตรเครดิตเลิกก่อน
เพิ่งใช้มันใช่สรุปก็คือ3วิธีง่ายๆในการเก็บเงินคือ
ข้อแรกเตือนตัวเองก่อนครับว่าสิ่งใดจำเป็นใช้ในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นไอ้ความอยากหยุดไว้ก่อน
ค่ะ หยุดไว้ก่อน
นะครับข้อที่2กำหนดไปเลยว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์จะใช้เงินต่อวันวันละเท่าไหร่แล้วใช้แค่นั้นเกินกว่านี้เลิกห้ามใช้นะครับแล้วข้อสุดท้ายถ้ายังไม่มีวินัยพอเลิกใช้บัตรเครดิตไปก่อนหยุดไปก่อนอย่าเพิ่งไปใช้นะครับ
เท่าไหร่ ได้ ใช่ค่ะหยุดไปก่อนอย่าเพิ่งไปใช้
รับรอง3ข้อนี้
3 ปี
ทำได้ปุ๊บ
รวยแน่นอนรวยกว่าปัจจุบันแน่นอน
โอเคทำได้ 3ปีเห็นผลแน่นอนเนาะ
เก็บเงินได้แน่นอน แน่นอนเดี๋ยวพี่เอกลับไปทำนะ
ครับ
งูเงี้ยวเงียบเมียไว้
เดี๋ยวกลับไปก่อนอื่นถ้าเขาดูอยู่นะกลับไปทำลายสลิปบัตรเครดิตก่อน
โอเค
โอเคพี่ตาลฝากเรื่องสัปดาห์หนังสือนิดนึง
เดี๋ยว สัปดาห์หนังสือนะคะจะเจอกันที่งานสัปดาห์หนังสือ
ครับ
29 มีนาคมถึง 10 เมษายนพี่ตาลจะไปอยู่ที่บูธปัญญาชนนะคะ N52C1 ไปเจอกันได้ที่นั่น
ใช่พี่ตาลขอ
ไปแจกลายเซ็น
ไปด้วยได้ปะ
เดี๋ยวไปด้วยกันไปด้วยกัน
เดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปเจอทั้งพี่ตาลและเอ
เจอกับพวกเราสองคนได้
นะครับ
ค่ะ
29 มีนาถึง 10 เมษายนนะครับที่บูธปัญญาชนนะครับ
ปัญญาชนนะคะพบกันได้ที่งานนั้นโอเค
โอเค นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับพี่ตาล
ลาไปก่อน สาระดีสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย